ก็รู้สึกดีใจนะครับที่ได้มีโอกาส กลับมาเล่น ในทีหนึ่งอีกครั้งมันเป็นแรงกดดันแรงผลักดันที่ดีให้กับผมครับที่ให้พิสูจน์ตัวเองในสนามครับ สวัสดีครับผมแบ็คอาทิตย์ ดาวสว่าง นักฟุตบอลสโมสรเชียงใหม่ยูไนเต็ดครับ น่าจะร่วมปีครึ่งอะครับน่าจะที่หายจากการเล่นฟุตบอลไปเลยครับที่รอบอาการบาดเจ็บเนี่ยหนักสุดเนี่ยครับน่าจะปีกว่าได้ครับมันอึดอัดอะครับมันคือฟุตบอลคือสิ่งที่เรารักที่สุดแล้วก็ในเมื่อเราเห็น <coughs> เพื่อนร่วมทีมได้ซ้อมได้แข่งกันแต่เราไม่มีโอกาสตรงนั้น เพราะว่าแล้วเวลา ระยะเวลามันนานนานเกินไปสำหรับผมเหมือนกันครับระยะปีกว่าเนี่ยครับ ด้วยผลงานด้วยปีที่แล้วของที2นะครับที่ได้ขึ้นชั้นมาก็ผมก็ติดตามผลงานเชียงใหม่ยูไนเต็ดตลอดแล้วก็ พอมีโอกาสนายกได้ติดต่อมาผมก็รีบตอบตกลงเลยครับไม่ได้คิดอะไรมากมายครับ คือผมเคยอยู่เชียงรายมาแล้วแล้วมันสภาพเดียวกันก็คือ ผมก็ชอบบรรยากาศชอบคือ ธรรมชาติอะไรพวกนี้ด้วยครับก็โอเคอยู่ครับ ไม่ได้ปรับตัวอะไรกันมากอยู่แล้วคือก็รู้จักกันหมดแล้วครับคือทุกคนรู้จักกันอยู่แล้วแต่ว่าพอได้มาซ้อมมาได้สนิทสนมกันคือที่นี่มันดีอย่างคือเป็นกลุ่มเป็นก้อนไม่มีแบ่งแยกต่างชาติไม่มีครับแต่คือที่นี่จะเข้าหากันทุกคนไม่มีใครเป็นอีโก้ไม่มีครับที่นี่ไม่มีจริงๆ ก็รู้สึกดีใจนะครับที่ได้มีโอกาส กลับมาเล่น ในทีหนึ่งอีกครั้งเพราะว่าผมก็ ไม่ได้เล่นมานานปี2ปีแล้วครับแล้วก็ได้มีโอกาสได้พิสูจน์ตัวเองอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ ผมว่า มันเป็นแรงกดดันแรงผลักดันที่ดีให้กับผมครับที่ให้พิสูจน์ตัวเองในสนามครับ ความกดดันมันก็ต้อง มีจุดอะไรเล็กๆน้อยๆที่มันให้โอกาสกับเราได้ครับผมไม่ได้คิดอะไรผมคิดแค่เพื่อทีมเท่านั้นเพื่อ3แต้มเพื่อ เชียงใหม่ยูไนเต็ดผมไม่ได้คิดว่าเพื่อตัวเองเพื่อ ต้องชนะต้องอะไรคือผลงานมันมีทุกคนเห็นอยู่แล้วว่าผลงานในสนามมันเป็นยังไงครับ ผมแทบจะไม่สนใจไม่เอาเรื่องพวก ที่ผ่านมานะครับ มาเก็บมาคิดมาอะไรคือผมก็ปล่อยผ่านไปก็เหมือนผมไม่สนใจนอกจากคนที่จะได้รู้จักผมจริงๆจะได้ ถึงจะรู้ว่าผมเป็นคนนิสัยยังไงอะไรยังไงแต่ว่า ผมโดนกดดันมาเยอะแต่ว่าผมก็ ผมไม่ได้สนใจจริงๆครับ ฟุตบอลมันยังอีกยาวนานนะครับยังอีกไกลระยะ การต่อสู้กันมันยังอีกไกลแต่ว่าการรักษามาตรฐานตัวเองเนี่ยคือสำคัญที่สุดครับผมว่าโฟกัสนัดต่อนัดดีกว่าแล้วก็อยากขอบคุณแฟนบอลจริงๆครับ ก็เซนเตอร์เนี่ยครับเซนเตอร์เล่นเซนเตอร์กับแบ็คขวานะครับที่ แต่ก็ส่วนมากโค้ชก็จะใช้ผมก็เล่นได้ครับแต่ว่ามันจะไม่ถนัดมันจะแตกต่างกับคนที่ถนัด แต่ถามว่าก็เล่นได้ไหมก็ได้ครับแต่ว่ามันไม่เป็นอิสระมันไม่ฟรีครับ เราก็ไม่สามารถไปประมาทเขาได้เพราะว่าเขาก็อยู่กลางหัวตารางทีมเขาก็ทีมที่ดีครับแต่ว่าเราจะไปสู้ด้วยแท็กติกสู้ด้วยสปิริตของทีมครับผมว่า3แต้มไม่ อีกไม่นานเกินรอแน่นอนครับ ก็ฝากแฟนบอลชาวเชียงใหม่นะครับยูไนเต็ดอยาก ให้ติดตามพวกผมเชียร์พวกผมด้วยแล้วก็ผมอยากให้แฟนบอลเข้าในสนามได้ครับอยาก ให้พวกพี่เข้ามาดูมาสัมผัสกันผมว่าคนเชียงใหม่ เต็มต้องมีเต็มทั้งนั้นนะครับพวกพี่เป็นกำลังใจที่ดีที่สุดสำหรับนักฟุตบอลครับก็อยากให้เป็นกำลังใจกันเยอะๆครับ